ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินองค์กรคุณธรรม ปี 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร ตั้งอยู่ที่ 400 หมู่ 2 ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 เปิดสอน 3 ระดับ คือ ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 827 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 50 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสุทธิพงษ์ ธารามา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวรพจน์อุ่นบ้าน และนางระพีพันธ์กองมงคล เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นให้นักเรียน เป็นคนดี คนเก่ง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ของสถานศึกษา และดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ควบคู่กับการเรียนการสอน ที่เน้นนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ จึงมีการดำเนินงาน ด้วยการจัดกิจกรรมเสริมสร้างองค์กรคุณธรรมสู่การทำความดีขึ้น เพื่อพัฒนาและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร ได้พัฒนาองค์กรคุณธรรมตามรูปแบบบ้านดู่โมเดล ดังนี้ B Behave well ประพฤติมีมารยาท A Accountability มีความรับผิดชอบ N Network การสร้างเครือข่าย หรือการมีปฏิสัมพันธ์ D Discipline การสร้างวินัย O Organization องค์กรมาตรฐาน คือการพัฒนาโรงเรียนให้มีมาตรฐาน สร้างความเชื่อมั่นให้กับหน่วยงานอื่น O Objective มีแนวทางให้บรรลุเป้าหมายขององค์กร โรงเรียนดำเนินงานตามกระบวนการพัฒนาองค์กร โดยมีการประชุมเพื่อประกาศเจตนารมณ์ให้เป็นองค์กรคุณธรรมร่วมกัน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร โดยมีการลงนามร่วมกันของผู้บริหาร และคณะครูที่จะร่วมกันพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม มีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ หรือสอดคล้องกับคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู มีการประชุมวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี บูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม สู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการ และประชุมชี้แจงให้คุณครูทุกคนรับทราบ โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร มีผลสำเร็จจากการดำเนินงาน และกิจกรรมตามแผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม เป็นไปตามเป้าหมาย เช่น โครงการสหกรณ์โรงเรียนครบวงจร กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน ร่วมกับธนาคารออมสิน โครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวเองได้ โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถนำมาต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด ค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมจิตอาสาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเด็กดีมีเรื่องเล่า วันกตัญญู เป็นต้น โดยโรงเรียนมีการติดตามประเมินผลสำเร็จ เพื่อทบทวนปรับปรุงแผนส่งเสริมคุณธรรมขององค์กร ให้มีคุณภาพและบรรลุคุณธรรมเป้าหมายที่กำหนด มีการยกย่องเชิดชูบุคลากรและนักเรียนที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่าง ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก มีผลสำเร็จจากการดำเนินงาน และกิจกรรมตามแผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กร คุณธรรมเป็นไปตามเป้าหมาย ดังนี้ มีผลการดำเนินงานด้านพอเพียงร้อยละ 96.25 ด้านวินัยร้อยละ 96.49 ด้านสุจริตร้อยละ 96.25 ด้านจิตอาสาร้อยละ 95.16 และด้านกตัญญูร้อยละ 96.52 โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร มีการดำเนินกิจกรรมใน 3 มิติได้แก่ มิติที่ 1 การยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา เช่นคณะครูและนักเรียนร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันเด็กแห่งชาติ การจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมผ้าป่าโรงเรียน มิติที่ 2 หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลา การแปรรูปสับปะรดเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตท้องถิ่น และจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ มิติที่ 3 วิถีวัฒนธรรม เช่น กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมสรงน้ำพระธาตุ กิจกรรมวันลอยกระทง การแต่งกายในชุดผ้าพื้นเมืองในทุกวันศุกร์ โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร มีการถอดองค์ความรู้จากการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม เพื่อเผยแพร่ และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในการเข้าศึกษาดูงาน ถ่ายทอด ขยายผลไปสู่องค์กรอื่นได้ อีกทั้งยังมีการเผยแพร่ผลการจัดกิจกรรมของทางโรงเรียน ผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่น เพจ Facebook โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน และวารสารประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียน จากการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคารที่มุ่งพัฒนาให้เป็นองค์กรคุณธรรม จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเห็นเป็นรูปธรรมดังนี้ โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็น โรงเรียนวิถีพุทธต้นแบบ ระดับภาคสงฆ์ที่ 6 ปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน โรงเรียนได้รับรางวัล IPA Award ปีการศึกษา 2565 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1 โรงเรียนผ่านการประเมิน โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปีการศึกษา 2565 กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน 12 โรงเรียนทั่วประเทศเป็นโรงเรียนส่งเสริมวิสาหกิจโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED หลังจากที่โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร ได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม พบว่านักเรียน คณะครู และบุคลากร มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้โรงเรียนน่าอยู่ และทุกคนมีความสุขมากยิ่งขึ้น โดยประเมินจากพฤติกรรมก่อน และหลังร่วมกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมยั่งยืนสืบไป